แวะมาสงบจิตสงบใจกันหน่อยนะครับพาท่านผู้ชมไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดนี้เนี่ยว่ากันว่าดังมากๆเลยนะฮะ<ม>ชาวบ้านแล้วก็คนในจังหวัดเนี่ยให้ความศรัทธาถึงว่ากันว่าต้องไปสักครั้งในชีวิตขนาดนั้นเลยะนะะเอาไปที่ไหนไปติดตามรับชมกันครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านมากราบพระนอนองค์ใหญ่ที่วัดนุ่งการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ นอกจากเราจะได้มากราบพระนอนองค์ใหญ่กันแล้วนะคะวันนี้เรายังพาคุณผู้ชมมาทราบประวัติหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกที่มีอายุเก่าแก่กว่า200ปีค่ะกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะได้เล่าประวัติความเป็นมาหลวงพ่อหายวัดนุ่มการนนค่ะว่าท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะมีสองผัวเมียซึ่งเป็นพี่ชายของนักร้องดังนะนะค่ะเป็นลูกศิษย์ที่นี่อยู่ ก็เอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้โดยที่ความคุ้นเคยกันรู้จักสนิทสนมกันเป็นลูกศิษย์กันก็เลยรับฝากเอาไว้ <Okay. S 1> เขาบอกว่าตอนนี้กําลังถมที่จะปลูกบ้านถ้าปลูกบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาพระองค์เนี้ยหลับไปบูชา <Okay. S 1> อยู่ไม่ประมาณสักเดือนหนึ่งปัญญาก็โทมาบอกว่าพี่เขาป่วยกระทันหันหมอบอกว่าเป็นโรคลิ่มเลือดอุดต,ตัน <Okay. S 1> จะต้องผ่าตัดด่วน อาตมาก็เลยนั่ง mm hmm. พิจารณาดูแล้วก็มองไปมองมาก็นึกถึงพระองค์เนี้ว่าเอถ้าเราถวายพระนี่ให้เป็นของพระศาสนาน่าจะบุญกุศลอะไรแล้วก็คิดไปเรื่อย mm hmm. ก็เลยบอกภรรยาเขาว่าพระที่ฝากไว้เนี่ยถวายเป็นของพระพุทธศาสนาเพื่อบุญกุศลอันนี้จะได้ช่วยพัญยาเขาบอกว่าต้องถามสามีเขาก่อน <Yeah. S 1> แต่ก็ยังมีสติอยู่ ภรรยาก็เลยไปกระซิบข้างหูว่าอาจารย์เขาบอกว่าให้ถวายพระที่ฝากไว้อะค่ะให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาสามีเขาก็ยักหน้าเขาก็เลยโทรมาบอกแต่มาก็เลยบอกว่าขอขอโมทนาสาธุก็ให้บุญกุศลนันนี้ต้องช่วยรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเขาก็ขับรถจากทัพกระดานมามัดน่วมค่ะก็มาถวายเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะพระ,ะที่ถวายเนี่ย ตั้งชื่อให้เป็นนิมิตหมายกับเราที่ดีคือให้ตั้งชื่อข้อหายจนอาจารย์รัฐเลขานิเทศผนฟันทองก็มาคุยคุยไปคุยมาก็เห็นชื่อแปลกเหมือนกันก็ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงชื่อหลวงพว่อหายอาจ,จมาก็เล่าตั้งแต่ต้นให้กัฟังเขาก็เลยลง YouTube บอกว่าใครที่ป่วยที่เป็นโร<น>คที่รักษาไม่หายก็ามาธิษฐานแล้วก็เอาน้ำมนต์ตั้งแต่นั้นแหละ คนก็เลยเริ่มรู้จักหลวงพ่อหายตั้งแต่บัดน,นั้นเป็นต้นมาศรัทธาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจของใครได้แล้วแต่บุญกุศลของใครที่สร้างถ้ามันเป็นโรคเวรโรคก,กรรมที่รักษาไม่หายที่เขาป่วยเขาอะไรแล้วสามารถที่มาบนบานแล้วเขาหายอันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สอนให้งมง,งายสอนให้เชื่อหเอหตุเชื่อผล